สวัสดีครับก็มาพบกับผมกับช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์ครับวันนี้ เราอยู่กันที่อำเภอหนองเรือ เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทที่ ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านพัก คืนนี้เราก็มานอนที่รีสอร์ทกัน เดี๋ยวจะรีวิว รีสอร์ทให้ดูว่า น่าพักไหมสำหรับใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ก็ <coughs> สามารถที่จะเข้ามา แวะพักได้นะครับ ใบบักขามอ่อนเนี่ย จะต้มใส่ไก่แซ่บเถอะ โอเค โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท ครับนะครับใครที่จะมาพัก ผ่านไปผ่านมา แวะมาพักได้นะครับนี่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทโอ้ยเบอร์โทร อ้าวนี่ ชัดไหมครับเบอร์โทรเห็นไหม เบอร์โทรเห็นไหมครับ อ้าวนี่บ้านสวนรีสอร์ทนะครับ นี่เบอร์โทร 08041เอ้า ใช่หรือเปล่าเนี่ย เอา ตาสวัสดีครับ เอา ครับมาจองไว้ตั้งว่านนี่จองไว้ให้ตามท่านจองไว้ให้เด้
เนี่ย
ครับ
รักของแล้วของ18
ของ17ของ18ลูกไส้บ่ได้มา
ครับครับ
ไอ้นี่ละบักโคบอกโควิดนี่ละมันยาก
เออแม่นแม่น
<laughs> ยากน้ำโควิดนี่ละ
เออ
โอ้ดกเถือกม่วงไหม เอ้า บ่ที่ย่างไปอัน หาซื้อปิ้งไก่บ่ได้กระเป๋าตังค์มาซ้ำ นี่ นำพาเข้าไป ข้างในก็ ถือว่าโอเคนะครับ สวยงาม ดอกไม้สวยๆช่วงนี้ หน้าดอกไม้ โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูไปถ่าย ด้านหน้าให้ดูนะครับ โอ้ หลายหลายก็มีผู้กินนอดอกแค่ตา ดอกแค่หลายหลายก็ว่ามีผู้อยากกันดอก ถนนที่เราเห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนเส้นทาง ถ้ามาจากทางโน้น ทางขวามือ ก็ จะไปชุมแพ นะครับทางไปทางโน้นก็จะไปทางอำเภอชุมแพ แต่ถ้าเราหันไปทางซ้ายมือ ป้ายไกลๆโน้นก็จะไปขอนแก่นเลี้ยวซ้ายก็จะไป อำเภอภูเวียง นะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอภูเวียง เขาเรียกว่า สามแยกไดโนเสาร์ สามแยกไดโนเสาร์เนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่าง ไก่ย่างหนองเรือไก่ย่างสามแยกไดโนเสาร์ จะขึ้นชื่อมากแถวๆนี้ ก็จะทั้งสองฝั่งทางเนี่ยก็จะ เต็มไปด้วยร้านค้าที่ขายไก่ย่าง ก็ เป็นไก่ย่างที่อร่อย นะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาทาง ด้านบริเวณเขตนี้ทางสามแยกไดโนเสาร์นี่ก็สามารถที่จะมาแวะ ทาน ไก่ย่างได้ ซึ่งไก่ย่างแถวนี้ก็จะเป็นสูตรเดียวกันหมด อร่อยเหมือนกันทุกเจ้า ไม่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามถนนไป ตรงเกาะกลางถนนข้างหน้าโน้น ถ่ายภาพไปดูว่าจะเป็นยังไง ไปขอนแก่น แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป อำเภอภูเวียงออกหนองบัวลำพู ไปอุดรได้ ครับ ส่วนด้านหลังผมนี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะไป ชุมแพ ไปเมืองเลยไปเพชรบูรณ์ ไปหนองบัวลำพูไปอุดร ไป ขึ้นเหนือไปพิษณุโลก ได้หมดครับทุกวันนี้ถนนหนทางเชื่อมต่อกันหมด สามารถเดินทางหากันได้ทั่วถึงทุกที่ นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่าย ให้ดูว่า บ้านสวนรีสอร์ทนะครับโรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาทาง โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท ออกมาก็จะเป็นร้านไก่ย่าง ร้าน เตือนใจไก่ย่างนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไป ขออนุญาตถ่ายรูปในเด้อร้านเตือนใจไก่ย่างเด้อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าร้านค้า ร้านไก่ย่างเขาแถวไก่ย่างทาง สามแยกไดโนเสาร์ ของเราก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามครับสวยงามไก่ย่างไดโนเสาร์ เขาเอิ้นว่าไก่หยังก่อครับไก่ซี่ติหรือไก่หยังก่อก็จะ
ไก่ซีค่ะ
เราเรียกเป็นไก่ซีผมไม่เข้าใจหรอกไก่ซีหมายความว่าอะไร <laughs> นี่นะครับตามนี้เลย สวยๆ
ไก่ซีค่ะ เป็นน้องไก่บ้านนิดนึงไม่เหนียวถึงไก่บ้าน
อ๋อ
จะไม่มีเนื้อไม่เยอะค่ะ
ครับ
เป็นเนื้อแห้งๆอ่ะ
ไก่ซีก็จะเป็นไก่เป็นน้องไก่บ้าน ก็ไม่มีมันมันน้อย
ไม่มีมัน
มันน้อย
เวลาย่างต้องใช้น้ำมันพืชนี่แหละถ้าไม่ใช้น้ำมันพืชก็ไหม้ไปเลย
โอ้ มันก็ไม่มัน
ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีมันค่ะ
ไม่มีมัน โอเคครับนี่แม่ค้าบอกว่าไก่เนี่ยมันต้องใช้น้ำมันพืชเจียวกระเทียม
ค่ะ
มาทาเพื่อที่จะให้มันเกิดความหอม
ความหอมความหวาน
แล้วก็จะทำให้เนื้อไก่หรือ ไก่มันถ้าไม่งั้นมันก็จะไหม้ นะครับเพราะว่าไก่มันไม่มีมันเลย ครับ ไก่ไม่มีมันเลย ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันที่ร้านไก่ย่าง เตือนใจไก่ย่าง ตรงข้างหน้าโรงแรม
บ้านสวนค่ะ บ้านสวนรีสอร์ท
บ้านสวนรีสอร์ทนะครับวันนี้เราก็จบคลิปกันตรงนี้ กดไลค์กดแชร์ดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ